ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เผยแผ่ความจริง การสรงน้ำพระบ่มีในพระพุทธศาสนาเฮาที่แท้จริง ศาสนาพุทธที่แท้จริงจะบ่มีบุญแบบนี้ ประเพณีสงกรานต์นี้บ่แม่นประเพณีของศาสนาพุทธ บัดนี้การสร้างบุญร่วม การสร้างบุญกลุ่ม เริ่มขึ้นมา 2 ปีที่ผ่านมานี่ ปีนี้เป็นปีที่ 3 บ่แม่นวัฒนธรรมของชาวพุทธที่แท้จริงครับพี่น้อง ผมก็มีโอกาสได้ถูกเชิญไปเข้ากลุ่มคือกัน ผมถึงได้ไปพบไปเห็นครับ เพราะว่าชาวพุทธถ้าขาดความเห็นถูกแล้ว ก็จะถูกครอบงำโดยความเห็นผิด จะบ่ได้ตรึกตรองอิหยังเลย ก็จะพากันเฮ็ดผิดๆ ตามกันไปครับ ก็จะออกเงินกัน เฮ็ดต้นเงินต้นทองกันครับ เพื่อจะไปสร้างบุญอยู่ในวัด บาดนี้เฮาคิดว่าเฮาสร้างบุญ แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเฮาสร้างบาปครับพี่น้อง เพราะว่าศาสนาพุทธนั่นจะบ่มีเงินและทองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวัดวาอารามเด้ครับ วัดนั่นเป็นที่สงบของบรรพชิตภิกษุสงฆ์เพิ่น เป็นที่สันโดษครับ จะบ่มีมหรสพ จะบ่มีเงินและทองเข้าไปยุ่งเกี่ยว บาดนี้เฮาสร้างบุญร่วมจั่งซี้ มันบ่แม่นแนวทางของพระพุทธพระธรรมเฮาที่แท้จริงครับ ผมถึงเฮ็ดนำหมู่บ่ได้ครับ ผมก็กลายเป็นคนแปลกหน้าไปครับ เพื่อนฝูงก็ว่าผมนี่บ่เข้าหมู่เข้าพวก บ่เฮ็ดนำหมู่นำพวก บ้านเมืองเขาเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดนำ ผมก็ถูกโจมตีครับ แต่ว่าผมก็บ่ย้าน เพราะว่าผมสิบ่เฮ็ดผิดครับ สิ่งใดที่มันผิดผมเฮ็ดนำบ่ได้ แต่ว่าเขาบ่ได้ตรึกตรองครับ นี่ล่ะจั่งว่าผมออกมาเว้าให้พี่น้องฟัง ผมมีโอกาสได้ถูกเชิญไปครับ หมู่นั่นถามผมว่า เฮ้ย โตสิออกทำกุศลนำหมู่อยู่บ่ โตมีรายชื่ออยู่เด้ หมู่ถามผมจั่งซี้ครับ ผมก็เลยถามหมู่ว่า เฮ้ย คำว่ากุศลโตฮู้บ่ว่ามันมีหยังแหน่ มันจั่งเป็นกุศล หมู่ก็เลยตอบผมว่า ก็สิเอาเงินมาเฮ็ดต้นเงินแล้วก็เอาไปถวายให้พระหั้นตั่ว มันก็เป็นกุศลละตั่ว หมู่ตอบได้แค่นี้ครับ หมู่บ่เข้าใจว่าพระนั่นจะจับต้องเงินทองบ่ได้ครับ มันอาบัติ เฮาจะเอาต้นเงินต้นทองจั่งซี้ไปให้ผู้เขาบวชนั่น มันก็เป็นบาปครับ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดให้เขาตกนรก เฮ็ดให้เขาอาบัติครับ ถ้าชาวพุทธเฮาบ่ได้ตรึกตรอง เฮาก็สิบ่เข้าใจอิหยังเลยครับ ก็จะเฮ็ดให้เขาได้รับโทษครับ ผู้เขาไปบวชนั่น ครับ หมู่ยังบ่ทันเข้าใจคำว่ากุศลครับ กุศลนั่นมันเป็นอกุศลก็มีครับ ถ้ามันเป็นอกุศลนั่น มันหมายถึงมันเป็นบาปครับพี่น้อง ถ้ามันเป็นกุศลกรรมนั่น หมายถึงกรรมดีนั่น เฮาบ่ไปเฮ็ดผิด บ่ไปให้พระเพิ่นได้รับโทษครับ เฮาบ่เอาเงินไปให้เพิ่นนั่น มันจึงจะเป็นกุศลครับ บ่ไปส่งเสริมความเห็นผิด มันจึงจะเป็นกุศล คำว่าสร้างกุศล บาดนี้พาเฮาพากันนั่น พาลูกพาหลานเฮ็ด อายุเฮาก็หลายแล้ว ต่างคนก็ต่างสิเข้าโลงกันแล้ว ก็ยังพากันเฮ็ดผิดครับ ผมจะเผยให้ฟัง เขาก็บ่ยอมรับฟังครับ เขาบ่ให้ผมเว้าเลย โตบ่ต้องเว้าธรรมะ โตมานี่โตบ่ต้องเว้าธรรมะ เขาว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมถือโอกาสได้เว้าให้ผู้ได้เข้ามาพบมาพ้อคลิปนี้ได้ฟังครับ เขาบ่ให้ผมเว้าเลยครับ เขาบ่อยากฟัง เขาบ่อยากฟังธรรมะครับ แต่ว่าเขาอยากให้ผมนั้นออกเงินร่วมกับหมู่ แล้วเอาไปถวายวัด เอาไปถวายให้พระครับ บาดนี้พระนั่นถ้ายินดีในเงินและทอง ก็บ่แม่นพระครับ จะหลุดออกจากเป็นพระทันที ถ้ารักษาพระวินัยบ่ได้ครับ ถ้ารักษาความบริสุทธิ์บ่ได้ รักษาพรหมจารีบ่ได้ครับ รักษาศีลบ่ครบ 227 ข้อนั่น จะหลุดออกจากเป็นพระครับ จะเป็นผู้ทุศีล จะเป็นโจรทันทีครับ นั่นละ ถ้าเพื่อนบ่ฮู้จั่งซี้ก็สิพากันเฮ็ดผิดครับ ในประเพณีสงกรานต์นี่ครับ การสาดน้ำนี่ครับ เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามหน้าแล้ง หน้าร้อนครับ น้ำนั่น น้ำทุกหยดนั่น เฮ็ดจั่งใดน้ำจั่งจะมีประโยชน์ครับ เอามาหดต้นข่า ต้นตะไคร้ ต้นบักพริกบักเขือ สิ่งที่เฮาปลูกนี่ครับ บ่ให้เขาถืกแสงแดด บ่ให้เขาถืกความร้อน ผู้เขามีพระคุณต่อเฮานี่ครับ น้ำทุกหยดถึงจะเกิดเป็นบุญได้ครับ บ่แม่นเอาไปสาดถิ่มใส่กันจั่งซั้น และก็ม่วนคึกคะนองทั่วบ้านทั่วเมือง แห่แหนกันไปจั่งซั้น อันนั้นน้ำทุกหยดบ่มีค่าครับ น้ำไร้ค่าครับ ไปเฮ็ดจั่งซั้น หลายคนอาจจะดีใจครับ เห็นหมู่เขาเล่นหลายๆ จั่งซั้น แต่ว่าสำหรับผมมันอนาจใจครับ ผมเห็นแล้วมันเป็นเรื่องที่อนาจใจ เพราะว่ามันบ่มีคำจะบรรยายเลยครับ มันเป็นภาพที่อนาจใจพี่น้อง เพราะว่าชาวพุทธบ่ได้เข้าใจอิหยังเลยครับ แม้แต่ผู้นำของประเทศก็พาลูกหลานเฮ็ดผิดๆ กันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ยินดีในความเห็นผิดกันทั้งนั้น เอาเงินเอาทองหลั่งไหลกันเข้าวัดทุกบ้านครับ มีแต่ประเพณี ชาวพุทธเฮานั้น ประเพณีทุกอย่างจะบ่มีในพระธรรมคำสอนเลยครับ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เพิ่นได้ตรัสรู้นั้น มีแต่พระธรรมคำสอนครับ มีแต่ความจริงมาเผยแผ่ให้กันฟัง จะบ่มีประเพณีแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ประเพณีสงกรานต์นี่บ่แตกต่างกันกับเอาโคลนสาดใส่กันครับ เอาสิ่งสกปรกสาดใส่กัน แล้วก็บ่ได้เข้าใจอิหยังเลย มีแต่หลงคึกคะนองยินดีพอใจกัน ก็ว่าม่วนครับ ผลสุดท้ายก็บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ น้ำทุกหยดบ่มีค่าหยังเลย นี่แหละครับ มันถึงเป็นเรื่องที่อนาจใจ